สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับช่อง JOME TRADER กันนะครับ วันนี้หุ้นที่เราจะมาพูดคุยกันในคลิปวิดีโอนี้คือหุ้นที่ชื่อว่า COTTO นะครับ วันนี้ COTTO ก็มี volume ที่เขาเรียกว่าอะไรมีเพิ่มขึ้นนะเดี๋ยวเราจะลองมาสรุปกราฟดูแล้วกันนะครับ จากกราฟของหุ้น COTTO วันนี้ใน Time Frame Day นะครับขอดูก่อนนะ ขอดูจุดสูงสุดของ Time Frame Day นะครับเกิดขึ้นอยู่ที่ราคา2บาท84 ตังค์แล้วก็ แนวรับ ของกรอบบนเนี่ยที่เขาทำไว้จุดต่ำสุดก็คืออยู่ที่2บาท32 สตางค์นะครับก็คือตอนนี้เนี่ย COTTO ก็จะออกอารมณ์เป็น sideway นะครับ sideway ดูยังไงนะครับนี่ครับลองดูนะผมจะลองใช้เครื่องมือที่เป็นลูกศรนะโยงให้ดูนะเนี่ย หุ้นที่เป็น sideway จะประมาณนี้ครับ จะสะสมอยู่ในกรอบแล้วก็จะไม่เลือกทางจะเป็นเหมือนคล้ายๆลูกปิงปองเนี่ย เดี๋ยวผมตีให้จบก่อนนะลองดู นี่ครับประมาณนี้ เห็นไหมครับในลูกศรสีฟ้าเนี่ยจะมีการขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง แต่ถ้าสรุปง่ายๆคือการออก sideway ออกข้างเนี่ยรอบนี้คือ COTTO ก็ยังไม่เลือกทางไปไหนนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาวางแผนดูระยะสั้นนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับหุ้น COTTO วันนี้ ตอนนี้เนี่ยวันนี้เนี่ย COTTO เขาทำจุดสูงสุดนะครับอยู่ที่2บาท72 สตางค์แล้วก็มาปิดอยู่ที่ราคา2บาท58 สตางค์ซึ่งวันนี้เนี่ย หุ้น COTTO ได้ไปแตะอยู่ที่แนวต้าน ย่อยอยู่ที่2บาท72 สตางค์แล้วไม่สามารถยืนได้ ก็เลยร่วงลงมาปิดอยู่ที่ราคา2บาท58นะแต่คือวันนี้เปิด2บาท48ปิด2บาท58ก็ถือว่ายังปิดเขียวอยู่นะ ก็แนวรับแรกของ COTTO นะครับในกรอบนี้ถ้าใครสนใจจะเล่นมารับนะครับ อยู่นี่เลยตรงที่ แนวรับย่อยอยู่ที่2บาท54 สตางค์แล้วก็2บาท44 สตางค์โดยประมาณนะครับ ถ้าใครสนใจที่อยากจะมีหุ้น COTTO ผมแนะนำว่าให้รับหุ้น COTTO ในแถบแนวรับประมาณช่วงใกล้ราคา2บาท44น่าจะปลอดภัยกว่านะครับเพราะว่าจุด stop loss ในโซนบนเนี่ยก็คือ 2.32 ที่เกิดขึ้นล่าสุดในวันที่ 28 มิถุนาคือเกิดก่อนสิ้นเดือนที่แล้วเนี่ย COTTO ได้ลงอยู่ที่ราคา2บาท32 สตางค์นะครับ แล้วก็ในวันถัดไปเปิดขึ้นมาปิดเขียวอย่างสวยงามนะครับ จนวันนี้ขึ้นมาทดสอบแนวต้านอยู่ที่2บาท72 สตางค์แล้วไม่ผ่าน กราฟแท่งเทียนก็เลยมีลักษณะทิ้งไส้บนลงมา กราฟแท่งเทียนลักษณะนี้สื่ออารมณ์บอกว่าหุ้นไป test ที่แนวต้าน แล้วราคาระหว่างทางแนวต้านเนี่ยถูกเทขายออกมาแล้วไม่สามารถยืนอยู่ได้เลยจนเป็น แท่งเทียนลักษณะนี้นะครับ เป็นแท่งปิดเขียวแต่คือมีไส้เทียนข้างบนที่ยาวนะครับสำหรับหุ้น COTTO แท่งเทียนวันนี้นะครับ ก็แนวรับแรกอยู่ที่2บาท54 แล้วก็แนวรับถัดไปที่2บาท44 จุด stop loss อยู่ที่2บาท32 สตางค์นะครับสำหรับหุ้น COTTO ใน Time Frame Day เดี๋ยวเราขอลองใช้เครื่องมือ indicator เส้น EMA RSI Swing Trade แล้วก็ Volume แล้วก็ Ribbon นะครับ ก็ตอนนี้ ดูจากราคาแล้ว COTTO เนี่ยก็มียังในเทรนขาขึ้นใน Time Frame Day ยังไม่เสียทรงนะครับ ก็ยังออกในกรอบข้าง sideway เดี๋ยวเราลองมาดูใน Volume บ้างว่า COTTO เนี่ยเขามี Volume ซื้อขายไหนที่ช่วงราคาไหน ก็ในแท่ง Volume Analysis นะครับ ก็ได้บอกมาว่าใน Time Frame Day ของ COTTO เนี่ยมีราคาอยู่ที่2บาท62 สตางค์มีการโยนซื้อและโยนขายเป็นจำนวนมากเลย ซึ่งน่าจะเกิดในวันนี้นะ เท่าที่ผมดูก็คือสังเกตได้จาก แท่ง ฝั่งขวามือนี่ครับที่เป็นสีเหลืองสีฟ้าเนี่ยจะมียาวออกมาเป็นพิเศษเลย แท่งเนี้ยบ่งบอก ได้ว่าจุดเนี้ยราคาที่2บาท62 หรือตรงเส้นสีชมพูเนี่ยมีการโยนซื้อและขายเป็นจำนวนมากอยู่โซนบริเวณราคานี้นะครับ ที่ผม ได้บอกข้างต้นไปนะครับ ก็หุ้น COTTO เนี่ยตอนเนี้ย ก็ยังอยู่ ในแนวที่แบบว่ากรอบ sideway ที่ผมพูดอยู่ วันนี้เหมือนจะดู breakout ได้นะ แต่ก็ breakout ไม่ได้สักทีเลย เดี๋ยวเราลองมาเช็คในเครื่องมืออีก 2 ตัวนะครับ ก็ ส่วนตัว Sto เนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ Sto เนี่ย Sto ก็คือยังอยู่ในช่วง 50 นะครับ ก็แปลว่าหุ้นตัวนี้ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เลยเหมือน มีอาการว่าจบจากการพักตัว ส่วน RSI ก็เหมือนกัน เพิ่งขึ้นอยู่ที่ระยะ 57 แต่ RSI ที่เด้งขึ้นวันนี้แรงเพราะว่า 1 คือมี volume เข้าแล้วก็ มีจำนวนซื้อเบรกแท่งขึ้นมาจากกรอบได้นะครับ RSI ก็เลยยกขึ้นเหนือ 50 เหนือ 55 นะครับ ส่วน MACD ก็ยกเหนือศูนย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ในเทรนแนวโน้ม day ระยะสั้นเนี่ยก็ยังดูดีอยู่นะครับสำหรับหุ้น COTTO นะครับ ก็ ท่านใดสมาชิกคนไหนสนใจหุ้น COTTO แผนก็จะประมาณนี้นะครับ ขอไล่เรียงกันอีกทีก็คือแนวรับแรกอยู่ที่2บาท54 ตังค์แล้วก็ แนวรับถัดไปอยู่ที่2บาท44 ตังค์แล้วจุด stop loss ที่2บาท32 ตังค์ ส่วนแนวต้านก็เป็นแนวต้าน ที่2บาท72 ของวันนี้นะครับ ก็ ถ้าหุ้น COTTO เนี่ยไม่สามารถยืน ในราคานี้ได้ก็ต้องสะสมในกรอบเพื่อจะไป test ราคาแนวต้านที่2บาท72 กันอีกรอบนะครับ ขอเอาใจช่วยกันทุกคนด้วย ก็คลิปวิดีโอนี้หากใครชอบ คลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง JOME TRADER กันไว้ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ